To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเรา
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวพรชนันท์ รุ่งสกุลนะคะ หรือว่าพี่ป่านค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวยาดารัตน์รัตนภูลนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่ปูนค่ะ พวกพี่สองคนนะคะ เป็นคณะกรรมการของชมรม To Be Number One นะคะ วันนี้พี่ๆได้จัดทำวิดีทัศน์นะคะ เพื่อเชิญชวนน้องๆ ที่สนใจเข้าร่วมชมรม To Be Number One ของเรานะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
ค่ะ มาดูกันว่าภายในชมรมของเรามีอะไรบ้างนะคะ เพื่อจะได้ทราบรายละเอียดเป็นการตัดสินใจเข้าชมรมนะคะสำหรับวิสัยทัศน์ของชมรมเรานะคะ ชมรม To Be Number One เนี่ย มุ่งเน้นและพัฒนานักศึกษาให้เป็นหนึ่งเดียวไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ ค่ะ มาดูนโยบายหลักของชมรมเรากันนะคะ หนึ่ง. ชมรม To Be Number One นะคะ มุ่งเน้นปลูกจิตสำนึก แล้วก็ให้ความรู้นะคะสำหรับการป้องกันภัยจากยาเสพติดค่ะ สอง นะคะ ชมรม To Be Number One นะคะ ส่งเสริมความกล้าคิด กล้าแสดงออกการลงมือทำนะคะ แล้วก็สร้างความสามัคคีกันในหมู่คณะค่ะ สาม นะคะ ชมรม To Be Number One เนี่ย ส่งเสริมการจัดกิจกรรม ซึ่งแก้ปัญหาปัญหายาเสพติดค่ะ สำหรับกิจกรรมภายในชมรมของเรามีอะไรบ้างคะพี่ปูน
ในกิจกรรมแรกนะคะ จะเป็นกิจกรรมปฐมนิเทศ To Be Number One นะคะ กิจกรรมที่สองนะคะจะเป็นกิจกรรมชมวิดีทัศน์ในหัวข้อยาเสพติดเป็นยังไงในมุมของผู้เสพนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ จะเป็นกิจกรรมคิดวิเคราะห์แยกแยะข่าวยาเสพติดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโครงการแข่งขันอินโฟกราฟิกในหัวข้อยาเสพติดนะคะ และการระดมความคิดแบบกลุ่มค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมแข่งขันการตอบปัญหาในหัวข้อความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ ซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะคะจะสอบจะตอบสนองน้องๆนะคะ ไปในทางด้านทักษะความรู้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ และยัง ตอบสนองในความ รับผิดชอบของตัวเองด้วยค่ะ นะคะ ที่สนใจชมรม To Be Number One ของเรานะคะ สามารถสมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ
และหากน้องคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเนี่ย สามารถสอบถามได้ที่เพจของชมรม To Be Number One นะคะ เดี๋ยวพี่จะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมมาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเรา ที่พร้อมมีใจดวงเดียว